ข่าวประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลกุสุมาลย์ร่วมสืบสานประเพณีวันออกพรรษา และทำบุญตักบาตรโครงการ นุ่งซิ่นนั่งสาดตักบาตรไทโซ่ เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกาวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณรงค์สายอุราช นายกเทศมนตรีตำบลกุสุมาลย์มอบหมายให้นายสัมพันธ์อามาตย์มนตรี รองนายกเทศมนตรีตำบลกุสุมาลย์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ร่วมขบวนแห่ปราสาทผึ้งโบราณ เนื่องในกิจกรรมวันออกพรรษา ณ วัดโพนทาราม อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร โดยขบวนแห่ปราสาทผึ้งในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทโซ่ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในด้านศิลปวัฒนธรรม และความศรัทธาในพระพุทธศาสนา การแห่ปราสาทผึ้งถือเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ภายในงานมีประชาชนในพื้นที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองออกมาร่วมชมขบวนอย่างคึกคัก พร้อมบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความศรัทธา และความสามัคคีของคนในชุมชน และในช่วงเช้าวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หก นาฬิกา คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ได้ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในโครงการ นุ่งซิ่นนั่งสาดตักบาตรไทโซ่ ณ วัดโพนทาราม อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน อนุรักษ์การแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมืองไทโซ่ และปลูกฝังวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบดั้งเดิม โดยภายในงานมีประชาชนแต่งกายด้วยผ้าซิ่นพื้นเมืองเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ต่างพร้อมใจกันมาร่วมใส่บาตรข้าวสาร อาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลในวันออกพรรษา พร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันในบรรยากาศอิ่มบุญและอบอุ่น กิจกรรมทั้งสองในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของเทศบาลตำบลกุสุมาลย์และประชาชนในพื้นที่ ที่พร้อมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไทโซ่ ให้คงอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน